ดราม่า Jisoo โดนตั้งกระทู้หาว่าลำเอียงหลังแชร์คลิปโปรโมท Ella Gross ลงสตอรี่แฟนคลับงงหนักของ Baby Monster ไม่มีแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้อยู่ๆก็มีกระแสดราม่าขนาดย่อมเกิดขึ้นมาซะอย่างนั้นแม้แต่ศิลปินระดับโลกสาวสวยอย่าง Jisoo จากวง BLACKPINK ที่อยู่ๆเธอคนนี้ก็โดนดราม่าขึ้นมาซะได้หลังจากที่สาว Jisoo ได้มีการแชร์คลิปโปรโมทของ Ella Gross ที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่มาลงใน IG Story ของสาว Jisoo เองที่ทำให้เกิดการตั้งคำถามออกมาถึงสาว Jisoo ว่าเกิดการลำเอียงหรือไม่นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทาง The Black Label ได้มีการออกมาประกาศว่าจะมีเดบิวต์น้องใหม่ที่มีชื่อวงว่า meovv โดยได้มีการเปิดเผยสมาชิกคนแรกออกมาแล้วก็คือสาวน้อยสุดน่ารักอย่าง Ella Gross ซึ่งก็ได้มีรุ่นพี่จากค่ายเดียวกันก็ได้มีการออกมาแชร์สตอรี่คลิปเปิดตัวของ Ella Gross กันอย่างมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีสาว Jisoo ที่ได้มีการออกมาแชร์ลงในสตอรี่ IG ของเธอด้วยและด้วยเหตุนี้นี่เองที่ทำให้เกิดดราม่าขึ้นมานั่นเองค่ะซึ่งก็ได้มีแฟนคลับของ Baby Monster รายหนึ่งได้มีการออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับสาว Jisoo เอาไว้ว่าสาว Jisoo ลำเอียงหรือเปล่านั่นก็เพราะว่าสาวเอลล่าเธอนั้นอยู่คนละค่ายกับสาว Jisoo ซึ่งแฟนคลับของ Baby Monster บางส่วนแสดงความน้อยใจสาว Jisoo ก็เพราะว่าในช่วงของ Baby Monster ได้มีการโปรโมทออกมาใหม่ๆไม่เห็นทางสาว Jisoo จะมีการออกมาโปรโมทให้แบบนี้บ้างเลยหรือการพูดถึงวง Baby Monster ใน IG หรือในสตอรี่เลยแต่ในครั้งนี้ทำไมถึงมีการโปรโมทให้กับ Ella Gross ที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากค่ายอื่นนั่นเองค่ะหลังจากนั้นทางบิงที่เป็นแฟนคลับจากวง BLACKPINK ก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นไว้เหมือนกันที่ถึงแม้ว่า Baby Monster จะเป็นรุ่นน้องจากค่ายเดียวกันกับสาวๆวง BLACKPINK ที่อยู่ในค่าย YG Entertainment เหมือนกันแต่การที่สาว Jisoo จะโปรโมทให้หรือไม่โปรโมทให้นั่นก็เป็นสิทธิ์และความต้องการของสาว Jisoo ซึ่งในการโปรโมทมันก็ไม่ได้มีกฎหรือข้อบังคับอะไรใดๆก็ตามมาผูกมัดเอาไว้เลยว่าจะต้องโปรโมทแค่เฉพาะศิลปินในค่ายเดียวกันที่จะสามารถลงสตอรี่ได้นอกจากนี้ก็ยังมีชาวเน็ตบางรายกับบิงบางรายได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นไว้บ้างก็ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมากๆนั่นก็เพราะว่าสาวแอลลี่กอสสนิทสนมกับสมาชิกวง BLACKPINK มาตั้งแต่ช่วงเป็น trainee ไม่เพียงเท่านั้นแฟนคลับบางรายก็ได้มีการออกมาบอกว่าสาวแอลลี่กอสสนิทกับสาวๆวง BLACKPINK มาตั้งแต่9ขวบจนถึงตอนนี้ที่ให้รู้ถึงความรู้สึกเป็นพี่สาวน้องสาวมากกว่าซึ่งมันก็ไม่แปลกที่สาว Jisoo จะรู้จักกันเป็นการส่วนตัวและอยากจะคอยสนับสนุนในฐานะพี่สาวคนหนึ่งนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวแอลลี่กอสไม่ได้สนิทกับแค่สาว Jisoo เพียงเท่านั้นแต่รวมไปถึงสาวโซมีที่เป็นรุ่นพี่ในค่ายเดียวกันอีกด้วยซึ่งได้มีแฟนคลับหลายคนได้มีงานออกมาบอกว่า ถ้าหากจะเอาเรื่องเหล่านี้มาเป็นประเด็นที่กล่าวหาว่าสาวจีซูลำเอียงที่รักน้องค่ายอื่นมากกว่าน้องค่ายตัวเองนั้นก็ดูไม่มีความสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่บางก็ออกมาบอกว่ามันจะผิดด้วยหรอกับการที่สาวจีซูจะโปรโมทให้กับคนที่ตัวเองสนิทที่เธอเอ็นดูและอยาก support นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของชาวเน็ตเกาหลีบางส่วนเพียงเท่านั้นซึ่งหลังจากที่ชาวเน็ตไทยและแฟนๆชาวไทยได้เห็นแล้วต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่นว่าเอลล่ากับ BLACKPINK รู้จักกันมานานแล้วสนิทกันอย่างกับพี่น้องแท้ๆตามชีวิตส่วนตัวจริงๆ BLACKPINK จะสนิทกับเอลล่ามากกว่าเบมอนซะอีกชีวิตส่วนตัวที่ต้องเจอกันดูแล support กันมาตลอดกับวงในค่ายเดียวกันแต่ไม่ได้เจอหน้ากันบ่อยไม่สนิทกันจะบังคับเขาได้ยังไงและ Jisoo ก็พูดถึงแค่เอลล่าคนเดียวด้วยซ้ำไม่ได้พูดถึงทั้งวงตามเชียร์เอลล่านะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยงงดราม่านี้มากเราก็เป็นแฟนคลับ BLACKPINK และ babymonster ทำไมต้องเดือดกันขนาดนี้ทุกคนมีสิทธิ์ support คนอื่นได้มันเรื่องของเราแล้วเรื่องมาจากเกาหลีความเป็นไปได้คือแอนตี้ปั่นให้ตีกันมากกว่าพอ Black Label ก็เป็นเครือ YG ก่อนเราชอบ Baby Monster ก็ sub แค่ Baby Monster จบใครอยาก sub น้องใหม่ก็ sub ไปจะ sub สองวงเลยก็ได้ไร้สาระมากเลยลำเอียงอะไรก่อนเรื่องส่วนตัวพี่ Jisoo นะจ๊ะพี่กับน้องเขาสนิทกันเป็นการส่วนตัวจะโพสต์ดีใจที่น้องเล็กได้เดบิวต์ก็ไม่เห็นแปลกนี่แล้วตอนนี้พี่ Jisoo ก็ไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวสังกัด YG แล้วด้วยพี่ Jisoo เปิดค่ายตัวเองบัญชีโซเชียลก็เป็นส่วนตัวไม่ใช่ของ YG จะโพสต์อะไรก็เป็นสิทธิ์ของพี่ Jisoo จ้าจะมาดราม่าอะไรกันเป็นต้นซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของชาวเน็ตเพียงเท่านั้นนะคะ